สวัสดีค่ะ อ้าวเมื่อกี้เพลงก็วนลูปนานเกินไปนะ เย้ เราได้มาเจอกันแล้วค่ะทุกคน ไหนใครเพิ่งเคยเข้ามาทันไลฟ์ครั้งแรกบ้างคะ เมื่อกี้มิกแอบเห็นคอมเมนต์เนอะ มีพี่ๆบางท่านนะคะ เพิ่งมาทันไลฟ์ครั้งนี้เป็นครั้งแรก จะเป็นครั้งแรกที่พี่ได้เรียนสดเลยใช่ไหมคะมิกก็ตื่นเต้นไปด้วยเลยเอาดีๆนะ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะใครนะคะที่เห็นว่าเพื่อนๆเรายังไม่ได้อยู่ในคลาสนะคะยังไม่ได้อยู่ในห้องเรียนนะคะ โปรดรีบตามเพื่อนมานะ เพราะว่าวันนี้นะคะมิกบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่เนื้อหาเรื่อง Volume เท่านั้นแน่นอนนะคะ จะมีเรื่องอื่นด้วย ซึ่งเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ประมาณว่าเออพี่เนี่ยประสบปัญหาชีวิตนิดหน่อย <laughs> หรือว่าพี่เนี่ยเออรู้สึกว่า ช่วงเนี้ยพี่หาความสุขยากจัง หรือว่าพี่รู้สึกขอบคุณอะไรได้น้อยลงอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่ง เรื่องความสุขของเราเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ หลังจากที่เราเรียนเนื้อหาของ Volume Analysis ไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยมิกจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ตามหาความสุขของเรากันด้วย เย้ ดีไหม นะถ้าเกิดว่าใครอยาก อยู่นะคะก็ต้องอยู่จนจบไลฟ์เพราะว่าเดี๋ยวมิกจะสอนก่อนเนาะเอาเนื้อหาที่ทุกคนเนี่ยตั้งใจเข้ามานั่งเรียนกันก่อนนะคะ ส่วนตอนดึกๆเนี่ยเนาะใครอยากจะอยู่ต่อฟังต่อก็อยู่นะ ใครไม่ไหวแล้วจะต้องไปนอนเนี่ยก็สามารถไปนอนก่อนได้โอเคไหมคะ ก่อนอื่นมามิกทักทายพี่ๆกันก่อนดีกว่านะอ่า พี่ Max Trader สวัสดีครับ เข้ามารอก่อนเลยครับโค้ชนี่ เขาถามด้วยว่าแกะเสื้อเปล่าครับวันนี้ อยากจะบอกว่าวันนี้มิกตั้งใจที่จะเอาเสื้อมาแจก คนที่คอมเมนต์เป็นคนแรก ซึ่งนั่นก็คือพี่ Max Trader ค่ะ รบกวนนะคะ ส่งชื่อที่อยู่ไซส์เสื้อเบอร์โทรต่างๆนะคะ รายละเอียดในการส่งเสื้อเนี่ย มาให้มิกด้วยใน inbox page ของมิกเนาะมิริน ซี เอฟ ที อี เห็นพี่ Max Trader คอมเมนต์มาใน YouTube นะคะ เดี๋ยวต้องทักมิกมาในเอ่อ Facebook ด้วย โอเคไหมคะ เย่ไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ จริงๆ ไลฟ์นี้เนี่ยก่อนที่จะไลฟ์เนี่ยมิกก็แจกไปแล้วหนึ่งตัวด้วยนะคะ พี่แก๊กเนาะก็คือเป็นคนแรกนะคะที่พร้อมเรียน ฉะนั้นเนี่ยเวลามิกโพสอะไรนะอาจจะมีเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่ <laughs> นะก็ให้ติดตามกันไว้ให้ดีนะสำหรับไลฟ์นี้อู้ยังไม่ได้เริ่มเนื้อหาเลยแจกเสื้อไปสองตัวแล้วนะคะ ยินดีกับพี่แม็กซ์ด้วยนะ ไหนใครที่เข้ามาทักทายกันเข้ามาหน่อยจะแลชื่อเล่นมาได้เลยนะคะ คนที่ยังไม่เคยเจอมิกยังมิกยังไม่เคยเรียกชื่อเนี่ยสามารถ request ได้นะว่าให้มิกเรียกว่าอะไรโอเคไหมคะพี่ธนวัฒน์สวัสดีค่ะพี่หอมละมุนสวัสดีค่ะโอ้พี่สวยจังเลยนะคะพี่ไก่สวัสดีค่ะพี่นุชสวัสดีค่ะ พี่แพทหรือเปล่าเอ่ยนะคะสวัสดีค่ะพี่เนทสวัสดีค่ะสวัสดีครับน้องมิกที่น่ารักและสดใสและใจดีที่สุดครับผมเออนี่มาเต็มคาราเบลนะคะจนเพื่อนไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไรต่อเลยนะสวัสดีค่ะพี่นิติรัตน์นะคะ พี่ยินสวัสดีค่ะอ่ะพี่แก๊กมาเนี่ยคนเนี้ยได้เสื้อไปคนแรกเลยนะคะของไลฟ์วันนี้นะเพราะว่าเขาเนี่ยพร้อมเรียนเป็นคนแรกจ้านะคะอ่ะพี่ออยสวัสดีค่ะวันนี้ทันไลฟ์ด้วยดีใจจังเย่ยินดีต้อนรับนะคะพี่ออยนะ มารอด้วยพี่แอมบอกใช่ไหมคะอ่าขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารอด้วยนะ พี่ธงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ไงเรียนสดเป็นครั้งแรกยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับสู่พื้นที่แห่งความรักและความหวังดีที่มิกและพี่ๆทุกคนสร้างขึ้นมา <laughs> และก็หวังว่าจะเป็นพลังงานดีๆให้พี่ๆได้นะคะอ่ะพี่เออเพื่อนเกลอสวัสดีครับนะพี่กันสวัสดีค่ะ พี่ธัญลักษณ์เออ สวัสดีค่ะพี่มีนานะคะพี่เอสวัสดีค่ะพี่กิติกรสวัสดีค่ะพี่อะไรเอ่ยพี่หมวน เวหมวนใช่ไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่กิติเดชสวัสดีค่ะพี่ปาน ปานสวัสดิ์ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะพี่หนอสวัสดีค่ะพี่จักรพงศ์สวัสดีค่ะเดี๋ยวคืนนี้เราคุยกันต่อนะพี่จักรพงศ์นะคะพี่นุชสวัสดีค่ะรอค่ะรอได้เลยนะคะสวัสดีครัชนะคะพี่อุกิตนะคะพี่แอมก็มานะสวัสดีค่ะพี่เต่าสวัสดีค่ะพี่อนุชาสวัสดีค่ะพี่สี่สวัสดีค่ะพี่อลิสสวัสดีค่ะพี่ไกรสวัสดีค่ะทักทายทุกคนเลยนะคะเพราะไม่ได้เจอพี่ๆนานมากคิดถึงนะคะ พี่ชนะสิทธิ์สวัสดีค่ะพี่โอโอสวัสดีครับนะคะ เครียดทุกครั้งที่เทรดค่ะอ่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันหลังจากที่เราเรียนเรื่อง Volume Analysis กันจบแล้วโอเคไหมฉะนั้นใครที่ หัวใจพี่เปราะบาง พี่เนี่ยมีปัญหาหัวใจเยอะเหลือเกินพี่เนี่ยทำยังไงก็ไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตหรือเทรดก็ไม่มีความสุข ชีวิตนี้พี่ไม่รู้จะหาข้อดีอะไรเลยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันหลังจากที่เราเรียนเรื่อง Volume เสร็จโอเคนะคะ สวัสดีครัชสคสคืออะไรเอ่ย <laughs> สวัสดีค่ะพี่แยมก็มาด้วยนะสวัสดีนะคะพี่มานิดนะคะพี่ธนเดชพี่เออวงเล็บอนันต์ <laughs> คือพี่ชื่ออนันต์ใช่ไหมคะอ่ะพี่รัตสวัสดีค่ะพี่ตูนสวัสดีค่ะ เอ่อดูขอบคุณมากเลยครับโค้ชผมมาวิ่งออกกำลังกายด้วยฟังไปด้วยโอ้ รักษาสุขภาพเยี่ยมมากเลยนะคะน้าออสสวัสดีค่ะพี่โซล่าสวัสดีค่ะพี่มาร์คสวัสดีค่ะเพื่อนเกลอมีจำได้แล้วนะคะเออพี่นุชพี่ป่านค่ะ โอเคนะคะ พี่จักรได้เลยค่ะ พี่ดนสวัสดีค่ะ ดีครับอุดอุดครับ หมายถึงพี่ชื่ออุดอุดใช่ไหมคะ น่ารักจังเลยนะคะ ครั้งแรกเออ มีคนเข้ามาดูไลฟ์ครั้งแรกด้วยนะคะ ระหว่างนี้ที่มิกทักทายเนี่ย เพื่อนใครยังไม่ได้อยู่ในคลาสรีบไปตามนะ ก่อนที่มิกจะเริ่มนะคะอ่ะพี่ลิมสวัสดีค่ะนะคิดถึงเหมือนกันนะคะ พี่กุ๊กคิดถึงพี่กุ๊กเช่นกันนะคะ พี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมิกคนสวย สวัสดีค่ะ พี่สุพรรษาคนสวยนี่นะคะ พี่นัทสวัสดีค่ะเอ่อพี่อะไรเอ่ยณัฐกฤตณัฐกิจณัฐกิจครับ โอเค พี่ณัฐกิจครับ สวัสดีครับนะคะ พี่ชัยสวัสดีค่ะ พี่เอสวัสดีค่ะ พี่ทาร่าสวัสดีค่ะ เป็นโรคหัวใจตอนเทรด Oh my gosh เดี๋ยวจะหาย เดี๋ยวจะหาย โอเคไหม แต่ว่าต้องอยู่กันจนจบนะคะ <laughs> พี่ปูสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีครับพ่อบ้านเลื่อยเปื่อยนะคะส่งความสุขครัชเข้ามามอเออ ส่งความสุขเช่นเดียวกันนะคะ มา <coughs> โอ้มิกแบบไล่ทักทายทุกคนก่อนถึงสองทุ่มได้ด้วย <laughs> ก็วันนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยเนาะว่าเราจะมาเรียนกันเรื่อง Volume Analysis นะคะ การวิเคราะห์ปริมาณการซื้อขายว่า เฮ้ย ไอที่เขาพูดกันว่า Volume Volume เนี่ย มันคืออะไรเนาะ แล้วสิ่งที่พี่เทรดเนี่ย พี่ต้องใช้ไหม Volume เนี่ย พอมิกบอกเลยว่าพี่บางคนก็ต้องใช้ พี่บางคนก็ไม่ต้องใช้ นึกออกใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราจะได้รู้ด้วยว่า แล้วฉันต้องใช้หรือไม่นะ หรือถ้าเกิดว่าเออเราเทรดหลายตลาด เราก็จะได้รู้ว่าเออตลาดนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ตลาดนี้ถ้าใช้ด้วยก็น่าจะดีนะ ประมาณนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็เออหลังจากนั้นเราก็จะมาดูกันเนาะว่าเฮ้ยที่เขาพูดกันว่าเวลาช่วงปลายปีหรือแม้แต่แบบกลางปีที่ volume หด volume หายเนี่ยมันจริงไหมโอเคไหมคะเราก็จะมา investigate กันนะมิกอยากจะบอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้ไปแอบดูอะไรก่อนเลยนะคะจะมานั่งดูกับเพื่อนพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะว่าเออ volume หายจริงไหมปลายปีโอเคไหมคะอ่ะพี่ White Tea เหรอคะถามว่าไปเจอรุ่นสองเป็นยังไงบ้างสนุกมากเลยนะคะแล้วก็จริงๆอ่ะอยากเจอพี่ๆทุกคนเลยอยากพี่ๆอยากเจอมิกไหมถ้าเกิดว่าอยากเจอมิกนะมิกจะหาเรื่องทำแฟนมีต <laughs> เขาเรียกว่าแฟนมีตป่ะ นะถ้ามิกจัดจะมีคนมาไหมคือมิกกลัวว่าถ้ามิกจัดอ่ะจะไม่มีใครมาแล้วน้องจะเสียใจนึกออกใช่ปะนะคะแต่ว่าพอดีพี่ๆแพลตินัมเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใกล้ชิดแล้วก็สนิทกับมิกเนาะเวลาเริ่มคอร์สเนี่ย run คอร์สเจอกันทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะคะฉะนั้นก็เออเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นสังคมที่ได้ใกล้ชิดกับมิกมากที่สุดแล้วนะคะสำหรับพี่ๆที่เรียนคอร์สแพลตินัมนะอ่ะ ดีใจจัง ดีใจเช่นกันค่ะ ที่พี่ๆทุกคนได้อยู่ในไลฟ์ในคืนนี้ แล้วอย่างที่มิกบอกทุกคนทุกไลฟ์ว่ามิกจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ ในทุกๆไลฟ์ในทุกๆผลงานที่มิกถ่ายทอดออกมาเนาะ เพราะว่าถือว่าเป็นการให้เกียรติเวลาที่พี่ๆสละเนี่ยคืนวันพุธเนี่ยนะแทนที่พี่ๆจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะไปเล่นกับลูกไปเที่ยวกับเพื่อน แต่พี่เนี่ยดันมานั่งเรียนกับมิกฉะนั้นเนี่ยมิกจะจัดให้หนักจัดให้เต็มเอาให้จุกๆไปเลยดีไหมคะ <laughs> อ่ะพี่เปิ้ลสวัสดีค่ะอ่ะมีคนอยากเจอโอ้มีคนบอกรอแฟนมีตอยู่ภาคใต้โอ้ต้องไปภาคใต้เลยเหรอคะ <laughs> อยากเจอค่ะโค้ชน่ารักขายบัตรจับมือเออมันจะไปถึงจุดนั้นกันแล้วเหรอคะ <laughs> ดีใจที่ได้เรียนด้วยงับอ่ะดีใจที่ได้สอนทุกคนเช่นเดียวกันนะคะอ่ะ <coughs> พร้อมกันแล้วหรือยังนะคะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะพิมพ์คำว่า Volume มาเร็วเรียกน้อง Volume มาหน่อยนะวันนี้เราจะมาโฟกัสเรื่อง Volume หรือปริมาณการซื้อขายกันนั่นเอง นะคะอยากเจอค่ะจัดเลยค่ะแฟนมีต ได้เลย ถ้าจัดที่แน่ๆตอนนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคน <laughs> โอเค Volume อืม พี่ๆพร้อมกันแล้วเนาะ ใครยังไม่พร้อมไหมหรือใครมีคำถามอะไรก่อนจะเริ่มไหมนะคะแล้วก็ใครที่มีปัญหาหัวใจเยอะๆนะคะโปรดอยู่กับมิกจนจบไลฟ์วันนี้นะเพราะว่า เอ่อไลฟ์นี้จะถือว่าเป็นไลฟ์สุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะเดี๋ยวไลฟ์หน้าเราน่าจะต้องเจอกันปีหน้าเลยเนาะซึ่ง ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยให้พี่ๆเนาะในการที่ได้แลกเปลี่ยนปัญหาหรือว่าสิ่งที่พี่ๆได้เจอมาแล้วไม่รู้ว่าจะรับมือกับมันยังไงดีนะคะอยากได้ความเห็นของมิกอย่างนี้เป็นต้นก็เดี๋ยวเราคุยกันหลังเลิกคลาสของ Volume Analysis ไปก่อน โอเคนะคะระยองรอเธอโอเคนะร่างหนึ่งต้องไปภาคใต้ร่างหนึ่งต้องไประยองนะเดี๋ยวมิกกดแชร์กราฟก่อนนะคะ อ่า ปึ๊บ เห็นกราฟแล้วหรือยังชัดเจนไหมเอ่ย นะคะเห็นกราฟชัดไหม อ่า เพลงเสร็จพอดีสิบกิโลเมตรพร้อมแล้วครับเออสุดยอดมากค่ะ Volume ที่ออกเสียงภาษาปากีสไม่เคยถูก volume <laughs> you know it's volume <laughs> แต่เราไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้เราพูดคำว่า volume ก็คือเข้าใจเห็นตรงกันโอเคไหมคะอ่ะ พี่ๆพร้อมกันแล้วเนาะทีนี้ กราฟที่มิกเอาขึ้นมาเนี่ยนะคะทุกคนมิกเนี่ยเอาเอ่อ Walt Disney ขึ้นมานะแต่ว่าก็คือว่าเออจริงๆเอาตัวไหนขึ้นมาก็ได้นะคะแค่น้องรู้สึกว่าช่วงนี้แบบว่าโอ้ยเขาพูดถึงแบบ Disney Cruise อะไรกันเงี้ยเยอะนะคะก็เลยเอากราฟ Disney ขึ้นมาเฉยๆนะแต่อย่างที่รู้กันเนาะว่าทุกครั้งนะคะที่มิกขึ้นมาสอนเนี่ยมิกก็จะยังไม่ได้พาพี่ๆดูกราฟจริงเนาะมิกจะพาพี่ๆดูคอนเซ็ปต์ของมันก่อนโอเคไหมคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวน้องจะปิดตาทุกอย่าง นะเอาเป็นกระดานสีขาวโล่งๆเลยนะ แล้วเราจะค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ค่อยๆวาดไปพร้อมๆกันนะคะอ้อและยังมีเสื้ออีกหนึ่งตัวนะคะที่จะให้สำหรับคนที่สรุปไลฟ์นี้ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะคะพี่ๆที่สรุปไลฟ์ก่อนหน้านี้ที่ได้เสื้อไปจากไลฟ์ก่อนหน้านี้เสื้อก็น่าจะถึงพี่ๆแล้วเนาะน่าจะถึงมือได้เสื้อกันไปแล้วทุกคนนะคะอ่ะสวัสดีครับนะคะคนที่เพิ่งเข้ามาโอเค ก่อนอื่นเลยนะคะคำว่า volume เนี่ยถามจริง มันคืออะไร อ่ะ volume volume คืออะไรคะ volume นะถ้าเกิดว่า เอาเป็นภาษาไทยนะคะมันคือปริมาณการซื้อขายโอเคไหมถ้าเราพูดใน context ของตลาดนะคะหรือว่าการเทรดการลงทุนอะไรก็ตามแต่ที่เราเอาตัวเองมาอยู่ในนี้เนาะถ้าเกิดว่าเราพูดถึง volume นั่นคือปริมาณการซื้อขาย ทีนี้ ก่อนอื่น quiz พี่ที่เคยเรียนมาเก่ามิกรู้อยู่แล้วว่าเรียนเก่ามิกจะต้องมี quiz quiz ข้อแรก ถามเลยว่านะคะ แล้วไอ้ volume เนี่ยปริมาณการซื้อขายหนึ่ง volume เนี่ยอะถ้ามิกบอกว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ย volume หนึ่ง volume เนี่ยคือแบบใด นะแบบแรกก็คือ มีคนตั้งออเดอร์ที่จะซื้อแค่ตั้งออเดอร์เฉยๆอันเนี้ยนับเป็นหนึ่ง volume หรือเปล่า หรือ แค่ตั้งออเดอร์อย่างเดียวไม่ได้ต้องมีคนตั้งออเดอร์ซื้อและต้องมีคนตั้งออเดอร์ขายในราคาเดียวกันแล้ว match กันปึ้งเนี่ยถึงจะเรียกว่าหนึ่ง volume อ่ะถาม volume ที่เกิดขึ้นหนึ่ง volume คือแบบใดนะคะแบบที่แค่ตั้งออเดอร์แล้วมันจะขึ้นมาในตลาดเลยว่าเป็นหนึ่ง volume หรือแค่ตั้งออเดอร์ไม่ได้ต้องตั้งออเดอร์ บวกกับคนฝั่งตรงข้ามที่ตั้งออเดอร์เหมือนกันแล้ว match กันเท่านั้นถึงจะเรียกว่า volume อ่ะใครคิดว่าแค่ตั้งออเดอร์แล้วนั่นนับเป็นหนึ่ง volume เลยให้พิมพ์หนึ่งมาค่ะส่วนใครคิดว่าอืมพี่ว่ามันต้องเกิดการ match ก่อนนะถึงจะเรียกว่าหนึ่ง volume ให้พิมพ์สองมาอ่ะมิกขอซาวเสียงหน่อยว่าถ้าเริ่มต้นจาก เขาเรียกว่าอะไรอะจาก basic พื้นฐานเลยของการเป็น volume เนี่ยค่ะพี่ๆเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหน นะอ่า โอเค โอ้ โอเค เก่งมากนะ เก่งมาก เก่งมาก โอ้โห คนสอนชื่นใจเลยนะ ถูกต้องนะคะ คำตอบก็คือ สอง นะคะ หรือว่าจะต้องเกิดการ match order กันก่อน เราถึงจะนับเป็น หนึ่ง volume โอเคไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าพี่บอกว่า เฮ้ย พี่เดินเข้าตลาดมานะ แล้วพี่ตั้งคำสั่งซื้อหรือคำสั่งขายไป นั่นคือพี่สร้าง volume ให้ตลาดแล้ว คำตอบคือไม่ใช่ โอเคไหม volume ของตลาดจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการ match order กันนะ ถ้าพี่เข้าไปในตลาดแล้วพี่ตั้งออเดอร์ซื้อนะคะ แล้วมีคนตั้งออเดอร์ขายแล้ว match กับพี่อันเนี้ยพี่ถึงจะสร้าง volume ให้ตลาดที่แท้จริง โอเคนะ อ่ะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆ ทีนี้คำถามถัดมานะคะ เอ่อ มูมิกวาดเลยดีกว่านะ พี่ๆจะได้แบบเคลียร์ สมมติว่านะ เรามีแท่งเขียวขึ้นมา เอ่อ หนึ่งแท่งนะคะ กับแท่งเนี้ย อันแท่งนี้เป็นแท่งเล็กๆแล้วกันนะคะ กับแท่งที่สองเนี่ยเป็นแท่งใหญ่ๆ คำถามคือ สองแท่งเนี้ย แท่งไหน volume มากกว่ากัน อันนี้คือแท่งเทียนนะ อันนี้คือแท่งเทียนไม่ใช่แท่ง volume นะ เดี๋ยวมิกเอาไส้เทียนขึ้นมา หรือพี่บางคนอาจจะบอกว่า อืม พี่ไม่รู้เหมือนกันนะ แท่งเทียนบอก volume ได้ไหมนะเดี๋ยวเราจะมารู้เรียนรู้กันนะคะ ว่า เออ แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้เอาแท่ง volume ขึ้นมา แล้วเรามีแค่แท่งเทียน แล้วเนี่ยมีสองแท่งเทียบกัน แท่งเล็กกับแท่งใหญ่ แท่งเล็ก volume น้อยกว่า แท่งใหญ่ volume มากกว่าหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วมันอ่านไม่ได้นะคะ อ่า ท่านแน่ มีคนบอกเข้ามาเอาความรู้แล้วก็มาดูครูคนสวย ไม่ธรรมดานะเราอะ <laughs> อ่ะ นาออสบอกว่าแท่งขวา volume เยอะกว่า เพราะว่ามันเป็นแท่งที่ใหญ่กว่า ใช่ไหมคะ เพื่อนๆคิดว่ายังไง อ่า พี่สลาวุธ เฮ้ย พี่สลาวุธเคยบอกชื่อเล่นมิกมาป้า มิกลืมอ่ะ เย้ ขอโทษด้วยนะคะ แท่งใหญ่ volume มากกว่า แท่งใหญ่มากกว่า มีคนบอกอ่านไม่ได้ อ่านไม่ได้หรือเปล่าคะ อ่า ควิสข้อนี้เสียงเริ่มแตก แต่บางคนบอกว่าแท่งใหญ่ก็ volume มากกว่าสิ บางคนบอกมันอ่านไม่ได้หรือเปล่า <laughs> มีคนบอกแท่งเทียนบอก volume ได้ ไม่เกี่ยวครับ อ่า ตอนนี้เสียงทั้งสองฝั่งก็เริ่มปะทุขึ้นมาทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ เออ ตอบไม่ได้ครับ เพราะราคาภายในแท่งอาจจะกระโดด เออ เป็นคำตอบที่ดี นะคะ แท่งเทียนน่าจะบอก volume ไม่ได้ครับ เช่นแท่งบิตคอยน์กับทอง เออ good point แท่งขวาแท่งใหญ่ไม่เสมอไป โอเค นะคะ งั้นมิกเฉลยแล้วนะ เฉลยนะคะ ถ้าเรามีแค่แท่งเทียนนะ แล้วเราไม่ได้มี volume ไม่ได้เอาแท่ง volume ขึ้นมานะคะ เราจะไม่สามารถอ่าน volume จากแท่งเทียนได้ เคลียร์ไม่เคลียร์ อ่ะ เพื่อเป็นการ recap ตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะตอบถูกหรือตอบผิดก่อนหน้านี้ พิมพ์มาว่าห้ามอ่าน volume จากแท่งเทียนนะฮะ <laughs> มีคนบอกแท่งเทียนไม่ได้บอก volume ยกเว้น candle volume ใช่ มันจะมีแท่งเทียนอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แท่งเทียนแบบนี้ มันจะอ้วน มันจะผอม มันจะอะไรเงี้ยนิดนึงนะคะ อ่า แต่ห้ามอ่าน volume จากแท่งเทียนเด็ดขาดเดียวๆนะ เดี๋ยวมิกจะไปอธิบายว่า เฮ้ย ทำไมเกิดอะไรขึ้นนะ เพราะว่าพอมิกเช็คแล้วเนี่ย โห พี่ๆหลายคนเนี่ยคิดว่าถ้าแท่งเทียนใหญ่แปลว่า volume เยอะ ผิดไม่ได้เลยนะคะ ห้ามอ่าน volume จากแท่งเทียนนะ โอเคนะ แท่งเทียนบอกแค่สี่ข้อมูลตามที่มุกมิกเคยบอก เออ มันต้องอย่างนี้ คนที่เคยเรียนใช่ไหมเรื่อง candlestick analysis เรียนเรื่องการวิเคราะห์แท่งเทียนมาแล้วนะ บอกแค่สี่อย่าง volume ไม่ได้อยู่ในเซตนั้นเลยนะคะ ที่มิกสอนไป โอเคนะ ห้ามอ่าน volume จากแท่งเทียน ยอดเยี่ยมมากค่ะ ทีนี้ อ้าว เฮ้ย แล้วที่ผ่านมาพี่เข้าใจผิดเหรอ คำตอบคือมีคนเข้าใจผิดแบบนี้เยอะมาก โอเคไหม อ้าวมิก แล้วแท่งมันจะใหญ่ขนาดนี้ได้ไง ถ้า volume มันไม่ได้เยอะ คำถามเข้ามาในหัวของพี่ใช่ไหม เดี๋ยวมิกจะตอบให้ โอเคไหมคะ สมมติว่านะ ตรงนี้นะคะ เป็นราคาที่ เอ่อ ห้าบาทแล้วกัน อ่ะ ห้าบาท ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะ เดี๋ยวมิกลดไซส์ก่อนนะคะ อ่ะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นราคา ห้าบาท ใช่ไหมคะ ราคาขึ้นมาตรงนี้นะคะ ถึง ห้า เอ่อ ถึง หกบาทแล้วกัน อ่ะ ถึง หกบาท นะ อันนี้คือแท่งเล็ก แท่งจิ๋ว ซ้ายมือ ใช่ไหมคะ ทีนี้แท่งขวามือเนี่ย อ่ะ เริ่ม ห้าบาทเหมือนกัน นะ แต่ไปปิดที่ เจ็ดบาทห้าสิบ เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ อ่ะ นะคะ แปลว่า volume เยอะหรือไม่ คำตอบคือไม่ใช่ โอเคไหม ถ้าเกิดว่าเป็นภาพนี้ เราจะไม่ใช้คำว่า volume เราจะไม่ใช้คำว่าปริมาณการซื้อขาย แต่แท่งแบบนี้นะคะ เราสามารถใช้อีกคำหนึ่งที่มันเคลียร์กว่าได้ นั่นก็คือแท่งขวา แท่งที่ใหญ่กว่านะคะ มีแรงซื้อมากกว่า แต่ไม่ได้มี volume มากกว่าเสมอไป โอเคนะ เออ โอ้โห แค่เปิดคลาสมาก็หืมแล้วใช่ไหมคะ <laughs> อ่ะ ทีนี้แรงซื้อมากกว่าหมายความว่าอะไรนะ แรงซื้อมากกว่าหมายความว่าคนในตลาดมีกำลังซื้อค่ะ คนรวยนั่นเอง โอเคไหม ฉันเป็นคนรวยท่านหนึ่ง โอเคไหม อย่างเช่น ถ้ามิกเป็นคนรวยท่านหนึ่ง แล้วมิกเนี่ยไปเดินตลาด ไปเดินตลาดนัดแถวบ้านเลย จะเดินไปซื้อ ซื้ออะไรดีอะ จะเดินไปซื้อลูกชิ้น ใช่ไหมคะ สมมติคนขายบอกว่า เนี่ย พี่ขายแท่งละห้าบาท มิกบอกว่า อ๋อ ห้าบาท แต่ถ้าห้าบาทเนี่ย ก็จะมีคนอื่นที่อยากซื้อเหมือนมิกใช่ไหม แต่มิกอยากจะเหมาทั้งร้านเลย ไม่อยากให้ใครซื้ออีก มิกขอซื้อเจ็ดบาทห้าสิบ เนี่ย เนี่ย นิสัยคนรวย เห็นไหม ความรวยครอบงำนะคะ มีแรงซื้อ ตลาดมีกำลังซื้อ มีแรงซื้อ แต่ไม่ได้หมายความว่า Volume มากกว่า เพราะอะไร เพราะร้านลูกชิ้นร้านนั้นเนี่ย เขาเตรียมของมาเท่าเดิมค่ะ โอเคไหม ร้านลูกชิ้นเนี่ย มีปริมาณลูกชิ้นเท่าเดิม ฉะนั้นปริมาณที่เขาจะสามารถซื้อขายได้ในวันนั้นเนี่ย ดีไม่ดีมีแค่เท่าเดิมด้วยซ้ำ แต่แค่มันมีคนรวยค่ะ เดินเข้ามาในตลาดค่ะ แล้วบอกว่าขอซื้อในราคาที่แพงขึ้น โอเคไหม ซึ่งราคาเป็นตัว drive ให้แท่งเทียนขึ้นไปสูง ไม่ใช่ volume ราคาล้วนๆ โอเคนะ เคลียร์ไหมคะ อ่ะ ถ้าเคลียร์พิมพ์เคลียร์มา ถ้าไม่เคลียร์พิมพ์คำถามที่ยังไม่เคลียร์มาได้เลย นะคะ อ่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ใช่เลยนะคะ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม เออ มี aha moment แล้วหรือยัง อ๋อ พี่ก็หลงเชื่อแท่งเทียนว่า volume เยอะมาตั้งนาน อ่า เจ้าใจครับ โอเคครับ <laughs> เคลียร์ครับ เคลียร์ครับ ยอดเยี่ยมนะคะ ฉะนั้นนะ ฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราพูดถึง volume แล้วเราเจอแท่งเทียนใหญ่ๆเนี่ยนะคะ มีสมมติมีแท่งเทียนโอ้ปึ้งใหญ่ยาวเนื้อแน่นขึ้นมาบนตลาดเนี่ย แล้วเราตะโกนไปบอกเพื่อนว่า เฮ้ย เพื่อน volume เข้าไปนะ <laughs> โอเคป่ะ ไม่ใช่ volume เข้านะ อาจจะเป็นแค่คนรวยท่านหนึ่งเข้าก็ได้นะ อาจจะเป็นแค่รายใหญ่ไม่กี่คนโยนของไปมากันก็ได้ โอเคนะ ฉะนั้นนะคะ ฉะนั้นอย่าหลงกลตลาดว่าแท่งเทียนใหญ่เท่ากับ volume เข้าเสมอไป อันนี้ key point แรก นะพี่แม็กซ์เทรดเดอร์บอกเพิ่งรู้วันนี้เข้าใจผิดมาตลอด เออมิกว่าพี่มีเพื่อนเยอะเลยค่ะ นะแล้วมิกก็รู้สึกดีใจที่วันนี้เนี่ยได้นำเรื่องนี้นะคะมาแบ่งปันพี่ๆทำให้พี่ๆเนี่ยไม่อ่านหรือตีความหรือเข้าใจเรื่อง volume ผิดอีกต่อไป โอเคเนาะ พี่เต่าถามว่างั้น volume เยอะๆก็ไม่ต้องแท่งสูงเสมอไปหรอครับถูกต้องครับ นะถ้า volume เยอะๆก็ไม่จำเป็นต้องแท่งสูงเสมอไปนะก็มันก็อาจจะมีของราคานั้นเยอะก็ได้แล้วก็ไม่ได้มีใครที่อยากเป็นฉันเป็นคนรวยแล้วเข้ามาแบบตบหน้าทุกคน ขึ้นไปอะนึกออกใช่ปะ นะคะอ่ะพี่ออเดอร์คอนเซ็ปต์ถามว่าถ้าใครเทรดหุ้นไทยจะเข้าใจง่ายแต่ถ้าใครเทรด Forex มาตลอดจะเพิ่งเข้าใจที่มิกพูดวันนี้เอ